วันแรกผมจะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้ใช้รถบ่อยมาก ทั้งออกไปซื้อของข้างนอก แล้วก็ไปฟิตเนสด้วย กลัวรถมันจะเสียเอา เราไปเปลี่ยนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า ตอนที่ผมออกไปก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ ดูท้องฟ้าข้างหน้านั่นซิเหมือนฝนจะตกเลย แต่ฝนก็ตกปรอยๆนะครับ ไม่ได้ตกหนักมาก อากาศดี พอมาถึงอู่แล้วพี่ช่างก็เตรียมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เราเลยครับ จากนี้ก็ให้พี่ช่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปครับ เราก็ไปนั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมง มานั่งรอในร้านสะดวกซื้อดีกว่าครับ เย็นดี ซื้อขนมนมเนยมานั่งกินรอครับ ไอ้ที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นปลากรอบนะ เอออร่อยว่ะ นั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมงรถเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ
เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ค่าเสียหายนะครับอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาท เติมน้ำมันไปอีก หนึ่งพัน บาทนะ แล้วก็มีค่าขนมอีกร้อยกว่าบาท
footage ของวันแรกก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ไปไหนต่อ เพราะว่ากลับบ้านแล้วก็ทำงานเลย ช่วงนี้ผมไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนไกลๆนะครับ ก็เลยถ่าย vlog เก็บไว้สักหน่อย นานๆทีจะได้อยู่บ้านยาวๆหน่อยนะ
เอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สองนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบสี่ นะ หลังจากที่ผมเอารถไปล้างนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่าย vlog เพิ่มเติมอีกเลยนะ เพราะว่าซื้อของเยอะมาก แล้วก็แบบแวะไปฟิตเนสด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังออกกำลังกายนะ เนี่ยดูดูทรงเหมือนว่าเออจะไม่ผอมแล้วบวมกว่าเดิมอีกนะฮะ
วันนี้ตื่นเช้ามาทำงาน อาหารมื้อแรกจะเป็นอกไก่ฉีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังลดน้ำหนัก แล้วก็อยากจะคุมการกินอาหารด้วย รสชาติมันก็จะเป็นนุ่มๆ แห้งๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เอาเอาสรุปรสชาติอะไรวะ มันอาจจะเป็นเพราะผมซื้อซอสมาผิดก็ได้ รสชาติมันก็เลยไม่เหมือนกับที่ผมกินเมื่อวาน นั่งกินข้าวไปดู YouTube ไปครับ โอเคครับ ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปสตูกันนะฮะ โอ้โห ทำงานกว่าจะเสร็จเออมีขี้เกียจเออโอ้โห เหนียงเหนียงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเบ่งกล้ามเบ่งกล้ามโชว์หน่อย อืมอืมปัญญาอ่อน สภาพโต๊ะทำงานหลังจากทำงานเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอ้โหรกเหมือนกันนะเนี่ยห้องผม ปิดไฟแล้วออกไปสตูกันดีกว่า ก่อนที่จะออกไปต้องมาทักทายเหมียวเหมียวกันก่อนไง สมหมายเกาคางหน่อย ไงสมศักดิ์ลูกนี่มานอนตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเอาจะเอาอะไรเนี่ยถุงเท้ากูโอ้โหเอาถุงเท้ากูมากัดนี่แน่เอ้ยไงจ้าสมศรีไงจ้าสมศรีหลังจากเล่นแมวเสร็จแล้วเราก็ไปกันดีกว่า มาถึงแล้วหน้าสตูดิโอของเรา ไหนไปดูซิว่าพี่คิมกับพี่พีลงมาทำงานหรือยัง
มีใครทำงานอยู่หรือเปล่า
โอ้โห สตูดิโอนี้ดีจังเลยครับผม คนนึงกำลังเล่นเกม ส่วนอีกคนนึงก็นอนงีบหลับอยู่ เป็นสตูดิโอที่ชิลจริงๆ มาสตูดิโอก็พูดคุยกันนิดหน่อยครับเรื่องงาน ว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง งานไปถึงไหนแล้ว ของกินเหลือหรือเปล่า ทำความสะอาดบ้านหรือยัง ก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็นั่งทำงานยาวๆเลยครับสามชั่วโมง ทำงานเช็คงานเสร็จแล้วก็ประมาณบ่ายสามผมก็จะออกไปซื้อกับข้าวให้น้องพีกับพี่คิมนะครับวันนี้ แต่ก่อนจะออกไปผมเห็นว่าฝนใกล้จะตก เลยแวะมาดูที่บ้านว่าของมาส่งหรือยัง แฟนผมนี่สั่งของเยอะมากเลย มีอะไรมาส่งตั้งสี่กล่องก็ไม่รู้
เยอะเกิน ฮัลโหล วางไว้ตรงนี้นะโอ้ยหล่นหล่นหล่น
ให้พ่อพ่อเอาอะไรมานะพ่อเฮ้ยพ่อของกินผมหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ออกไปซื้ออาหารต่อ อาหารเที่ยงวันนี้ก็จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นั่งรอชิวๆครับจังหวะนี้ ดูไปดูมาทำไมทรงผมมันแปลกๆวะ แล้วผมใส่แว่นออกมาข้างนอกทำไม นั่งรอประมาณสิบนาทีได้แล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อสามถุง ให้ผมให้พีแล้วก็ให้พี่คิมนะครับ ไปกลับสตูกันดีกว่า ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าถนนหน้าหมู่บ้านผมเนี่ย ผมนึกว่าดาวอังคารจะห้าเดือนแล้วยังไม่มีใครมาซ่อมเลย
โอ้ยถนนกูนึกว่าดาวอังคาร
ถ้าผู้ใหญ่ในขอนแก่นเห็นคลิปนี้นะครับ มาซ่อมถนนให้ผมทีครับ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ วันนี้วันอังคารนะครับผมไม่ได้ซื้อไก่ผู้พันให้น้องพีนะ เพราะว่าไก่ผู้พันจะมาวันอังคาร ผมเลยเลือกซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้แทน แล้วน้องพีก็โชว์หมูปิ้งบูดของเขาอันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวกินให้อร่อย แต่ว่ามารอบนี้พี่คิมทำงานเว้ย รู้เหมือนว่าเราจะถ่ายยังไงก็ไม่รู้ กลับบ้านมาผมก็ตกใจอีก มีของมาส่งอีกแล้วสองกล่อง จะสั่งอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะเนี่ย เฮ้ย เอาวางไว้ข้างๆกันเลย ดูสิของอย่างเยอะ
โอ้โหแมวเพียบเลยโอ้แมวเพียบเลยโอ้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บๆวันนี้เลือกเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับมันจะได้มีผักมีแป้งแล้วก็มีไขมันสารอาหารก็เกือบครบอยู่นะนั่งกินชิวๆครับมีหกใส่ขาตัวเองนิดหน่อยระหว่างกินก็มีแมวมาเฝ้าด้วยครับ
เอ้ยพ่อในของผมล่ะก๋วยเตี๋ยวผมล่ะ
ไม่มีหรอกก๋วยเตี๋ยวน่ะ
โอ้นี่มันอะไรวะ
โอ้โอ้มันอะไรอะพ่อมันอะไรกินข้าวแซ่บๆครับเพราะหลังจากนี้จะต้องไปทำงานแล้วก็ไปฟิตเนสกันต่อวันนี้ก็มีฝนตกด้วยดีแล้วที่เก็บของเข้ามาไว้ในบ้านก่อนนั่งทำงานยาวๆครับก่อนที่เราจะไปฟิตเนสทำงานเสร็จแล้วอาบน้ำแต่งตัวพร้อมไปฟิตเนสครับใส่หูฟังใส่เสื้อกีฬาให้พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยระหว่างทางก็เปิดเพลงร้องเพลงไปด้วยครับแต่ลืมไปว่าใส่หูฟัง ตอนไปถึงฟิตเนสไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายแค่ตอนออกกำลังกายเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฟิตเนสครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีทั้งเทรนเนอร์มีทั้งคนมาออกกำลังกายวันนี้ผมเล่นเป็นหน้าแขนแล้วก็เล่นหลังแล้วก็มา cardio เพิ่มสามสิบนาทีครับดูหน้าผมสิเหงื่อเปียกชุ่มเลยอ่าเดินครบแล้วครับผมสามสิบนาทีกลับมาบ้านก็มาทำอาหารกินครับวันนี้กินง่ายๆเป็นแซนด์วิชไส้ไข่จะบอกว่าอร่อยมากๆครับแซนด์วิชใส่ไข่เนี่ยแล้วก็กินนมธัญพืชตามไปด้วยครับผมกินนมวัวไม่ได้นะผมแพ้นมวัว
ใช่ไหมจุงพ่อแพ้นมวัวใช่ไหมจุง
ถ่ายกูตะคุวันที่สามวันนี้ผมออกมาสตูแต่เช้าเพื่อจะมาเอา footage ที่ผมจะเอาไปทำคลิปต่อและผมก็เห็นนี่น้องพีก็นอนอยู่เหมือนเดิมได้ footage แล้วก็กลับไปทำงานที่บ้านต่อครับมาถึงบ้านแล้วโยน footage ลงคอมแล้วก็เริ่มทำงานกันได้เลยครับกิจวัตรประจำวันของผมก็จะกินข้าวทำงานหน้าคอมเสร็จแล้วก็ไปฟิตเนสก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์ได้ออกไปข้างนอกอะนะกว่าจะอัดเสียงตัดคลิปเสร็จก็ปาไปถึงตอนบ่ายแล้วครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปฟิตเนสกันดีกว่าบรรยากาศในฟิตเนสวันนี้คนเยอะเหมือนเดิมครับไม่น่ามาช่วงหนึ่งทุ่มเลยคนเยอะจัดออกกำลังกายกันดีกว่าหลัง weight เสร็จแล้วผมก็มา cardio สามสิบนาทีนะครับดูเหงื่อผมวันนี้สิโอ้โหชุ่มเลยนึกว่าไปอาบน้ำมาเช็ดหัวออกทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้มาทรงผมบ้าเลยวะเนี่ยปะโถเอ้ยหลังออกกำลังกายเสร็จเราก็มากินข้าวกันครับวันนี้มากินข้าวนอกบ้านกับน้องพีกับพี่คิมนะกินเป็นก๋วยจับยวนเป็นอาหารมื้อที่สองของวันแล้วเราก็แวะเซเว่นซื้อของนิดหน่อยผมได้กล้วยมาสองลูกแล้วก็น้ำผลไม้อีกสี่ขวดเอาไว้กินในวันพรุ่งนี้ครับภารกิจในวันที่สามของผมก็จบประมาณนี้นะไม่ได้ทำอะไรมากเลยวันนี้และคลิปหลังจากนี้ผมจะใช้ iPhone ถ่ายภาพก็จะดูไม่ชัดนิดนึงแต่ว่ามันก็จะถ่ายสะดวกกว่าครับ ตื่นเช้ามาในวันที่สี่ครับ ตื่นขึ้นมาทรงผมก็ยุ่งเลย นอนแซบนอนนัวเกิน วันนี้ได้ทำกับข้าวมากินหน้าโต๊ะคอมด้วยครับ เป็นยำเส้นเล็กแล้วก็ข้าวไข่คนนะ แล้วก็มีขวดน้ำใหญ่ สอง ลิตร ต้องกินขวดน้ำใหญ่นี้ให้หมด สอง ขวดภายใน หนึ่ง วันนะครับ มาเรามาเริ่มกินกันเลย วันนี้น่าอร่อยมากๆ พอกินข้าวเสร็จก็นั่งตัดคลิปครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ Minecraft หนึ่งร้อย วันนะ ตัดคลิปดองไว้เรื่อยๆ แล้วก็ดูคลิปพี่อาร์ตไปด้วย ในระหว่างตัดคลิปวันนี้ก็มีแมวเข้ามาในห้องด้วยครับ ตัวนี้ชื่อสมปองนะครับ ชอบมานอนตักเวลาผมตัดต่อวิดีโอ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งชื่อสมศรีครับ นอนอยู่ข้างๆ พอตัดคลิปอะไรเสร็จแล้วผมก็จะออกไปสตูดิโอครับ ก็แวะดูแมวกันสักหน่อย ส่วนนี้ก็คือแม่แมวทั้ง ห้า ตัวผมนะครับ ชื่อจุ้งนะ ตอนนี้เริ่มอ้วนและเริ่มบวมแล้ว ส่วนอีกสามตัวนี่ชื่อสมศรี สมปอง แล้วก็สมหมายนะ สมปองออกมาข้างนอกห้องแล้ว ชอบทำบ้านเละทุกวันเลย
สามวันที่ตัดคลิปพี่ยังนอนอยู่ที่โซฟาที่เดิม
วันนี้ได้นั่งประชุมกับทีมงานยาวเลยครับ เรื่องทำ YouTube ต่อไปนี่แหละ ประชุมเสร็จก็รู้สึกหิวครับ ว่าจะไปหา เค เอฟ ซี กันสักหน่อย มาถึง เค เอฟ ซี แล้วครับ ก็สั่งเซตไก่ชุดใหญ่เบิ่มๆให้น้องพีเลยครับ น้องพีอยากกิน เค เอฟ ซี มากตั้งแต่วันอังคารแล้ว มาแล้วครับ ไก่ทอดหาดใหญ่โอ้ไม่ใช่ เค เอฟ ซี รู้สึกว่าน้องพีจะชอบใจมากๆเลยครับ เขาชูนิ้วนิ้วนี้ไปเลยยอดเยี่ยมพี่ ผมไปเห็นคลิปพ่อใหญ่มาดงซอกกินไก่ทอด คือแบบเทคนิคการกินไก่ทอดเขาคือกินหมดในคำเดียวนะ ผมก็เลยจะมาลองบ้าง ก็งับเข้าไปเลยนี่สุดยอดเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อนมันฮอตกินกันมวมๆเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าครับกลับบ้านมาเสร็จก็มาเจอแมวที่บ้านเลยว่าไงส้มเจดออกมาเดินอย่างเงี้ยโดนจับไปปิ้งแดกเนี่ยไม่รู้ตัวนะแล้วก็มีแมวจ้องมองอยู่มีของมาส่งด้วยสวัสดีครับโอ้ my god แมวบวมโอ้โหแมวเยอะจัดแวะมาดูสภาพต้นไม้ในบ้านหน่อยครับโอ้โหต้นไม้ปลอมผมไม่เหลือเขาว่าเป็นต้นไม้ละตัวต้นเหตุมันก็นอนอยู่แถวนี้แหละครับพร้อมกับถุงเท้าถุงเดิมที่ผมเอาให้มันไปเล่นเลยดีกว่าวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับวันที่ห้าเรามาทำอาหารให้ทุกคนดูดีกว่าครับว่าผมกินยำเส้นเล็กนี่มันคือยำอะไรตอนแรกเราก็จะเอาเส้นเล็กไปลวกกับน้ำร้อนก่อนหลังจากนั้นก็เทน้ำออกแล้วก็ใส่พริกที่เขาเตรียมไว้ลงไปใครที่กินเผ็ดไม่ได้ไม่ควรกินเมนูนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เขาเตรียมให้ลงไปหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับแค่นี้แหละยำเส้นเล็กผมใครที่อยากกินเปรี้ยวๆก็สามารถบีบมะนาวใส่ลงไปได้เลยนะครับแต่ผมกินแบบธรรมดานี่แหละเผ็ดดีแล้วก็โรยหมูกรอบที่เขาเอาให้ลงไปหน้าตาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเมนูนี้ผมสามารถกินได้หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นแล้วก็กินได้แค่มื้อเดียวนะครับถ้าอยากจะกินเมนูนี้แล้วก็เสริมด้วยข้าวไข่ข้นครับใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปใส่ไข่ลงไปสองฟองครับจากนั้นก็คนไข่ให้เละๆแบบนี้เลยครับจะได้สุกเร็วๆอ่ะนะ ตักข้าวมาแล้วก็ตักใส่จานแบบนี้ได้เรียบร้อยครับข้าวไข่ข้นน่ากินไหมล่ะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับอาหารของเราวันนี้กินเป็นยำเส้นเล็กข้าวไข่ข้นแล้วก็มีซอสแม็กกี้มาเพิ่มด้วยแล้วก็น้ำอีกหนึ่งลิตรนะครับบอกเลยว่าแซ่บหลายกินหน้าคอม กินข้าวไปด้วยดู YouTube ไปด้วยครับ ก่อนที่จะเริ่มทำงานนะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำงานกันดีกว่า วันนี้ก็จะมีตัดงาน vlog แล้วก็พากย์ Minecraft เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมใช้นะ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้ว หลังจากตัดงานอะไรเสร็จก็ประมาณเที่ยงๆผมก็ออกมาทำความสะอาดข้างบ้านครับ เพราะว่าข้างบ้านมันเริ่มรก ผมกลัวงูเข้ามาในบ้านผม และหลังบ้านผมก็จะมีต้นมะละกออย่างเยอะเลย แล้วลูกมันก็ดกมากๆด้วย ก็มาเคลียร์พื้นที่ครับให้มันสะอาด มีน้องแมวด้วยนะ ส่วนหญ้าตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ก็มาตัดให้มันสั้นๆลงหน่อย จะได้ไม่มีงูหรือว่าแมลงอะไรที่มันเป็นพิษมาซ่อนตัวอยู่แถวนี้ และในระหว่างที่ผมตัดหญ้าก็มีน้องแมวมาช่วยดูด้วยครับ เผื่อเจองูเขียวจะได้วิ่งตะครุบเลย ทำความสะอาดนอกบ้านเสร็จแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวครับ คว่ำน้ำด้วยเดี๋ยวยุงเกิด มาทำความสะอาดในบ้านกันต่อครับ โซนนี้จะเป็นโซนซักล้างนะ และเป็นที่สลับวิ่งเล่นของแมวด้วย ครัวผมยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยเป็นสภาพนี้ไปก่อน เสร็จทุกอย่างแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวว่าจะไปฟิตเนสครับ แต่ว่าวันนี้ฝนตกแถมรถติดด้วย มันเป็นวันศุกร์นะคนก็เลยเยอะๆ เลยกลับมาบ้านดีกว่า ตัดสินใจไม่ไปฟิตเนสและกลับมาบ้านก็มาอัดคลิป Minecraft ต่อครับ กว่าจะเสร็จงานก็ล่อไปสักตีหนึ่งเลย ภารกิจวันนี้ก็จบประมาณนี้แหละครับ ไปนอนดีกว่า ตื่นเช้ามาวันที่ หก อาหารเช้าของวันนี้ก็คือแซนด์วิชไส้กล้วย เป็นอาหารเช้าที่มีแต่ของหวานนะครับวันนี้ลองเปลี่ยนสไตล์จากกินของคาวมากินของหวานดู ก็รู้สึกแปลกใหม่ดีครับ เหมือนได้กินขนมตอนเช้าแบบจุกๆ ตามด้วยนมหนึ่งกล่อง มื้อเช้าก็ประมาณนี้แหละครับ กินมื้อเช้าเสร็จก็มาตัดงานกันต่อ เราก็มาเช็คความเรียบร้อยข้างบ้านที่เราทำความสะอาดเมื่อวาน ก็ถือว่าสะอาดใช้ได้ดูแล้วรู้สึกปลอดภัย ดูวิวข้างบ้านผมซะก่อน โอ้โห เป็นวิวทุ่งนาสวยมาก รู้สึกเป็นธรรมชาติสุดๆ หลังจากนั่งตัดงานได้สักพักผมก็ซักผ้าทิ้งไว้มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องเอาผ้าไปตากแล้วครับ ซึ่งวันนี้แดดดีครับก็เลยจะตากผ้าเผื่อวันอาทิตย์แดดไม่ดี ไปไปตากผ้ากันดีกว่า เนื่องจากบ้านของผมหลังบ้านยังสร้างไม่เสร็จ ผมเลยเอามาตากหน้าบ้านแทนครับ ก็เวลาจะทำอะไรข้างนอกบ้านแมวก็จะมาตลอดฮะ ดูดิ มันวนไปวนมาสำลงสำรวจ <laughs> ผมก็ตากผ้าไปครับชิวๆ อ่าตากผ้าเสร็จแล้ว เราก็อาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปฟิตเนสกันครับ พยายามไปฟิตเนสให้ได้ทุกวันนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆและเหมาะแก่การไปฟิตเนส ก่อนออกกำลังกายกินมื้อเช้ามาแค่มื้อเดียวไม่มีแรง เลยต้องมาเพิ่มพลังงานก่อนครับ วันนี้กินไปก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็ก สาม ชามพร้อมกับข้าวจี่หนึ่งไม้นะครับโหอร่อยมาก เติมพลังกันก่อนอีกหนึ่งชั่วโมงค่อยไปฟิตเนสนะ แต่ในฟิตเนสผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ออกกำลังกายแล้วก็กลับบ้านเลย กลับบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มานอนดูหนังกับแมวครับไงเจ้าเหมียว
อะไรมาดิมาดิ
จะเอา
มานี่มานี่มึงคิดว่าเฟี้ยววะ
โอเค ปล่อยพวกมันตีกันไป วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ จบกันไปแล้วนะครับผมกับวันวัน Easy Boy ทำอะไรบ้างนะ วันที่ เจ็ด ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าผมทำการ reset เวลานอนตัวเองนะ ช่วงนี้ถือว่านอนดึกมากๆ ก็เลยไม่ได้ถ่าย footage วันที่ เจ็ด นะ เอาล่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของผมนะครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครอยากดูอีกก็อย่าลืมกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะ คลิปต่อไปจะไปคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ